ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand ดอท คอม นะครับ ตอนนี้อยู่ในส่วนของ yii framework Tip นะครับ สำหรับทิปในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ drop down list นะครับ ซึ่ง drop down list ในวันนี้จะแตกต่างจาก drop down list ที่เราเคยรู้จักมานะครับ เนื่องจากว่าใน drop down list ที่เรารู้จักมานะฮะ เราจะใช้แค่ field field เดียวเป็น field สำหรับแสดงข้อมูลนะครับ แต่ drop down list ที่เราจะเรียนรู้นี้นะครับ เราสามารถใช้ multi attribute นะครับ ในการนำมาทำเป็นตัวแสดงผลเวลาเลือกนะครับ ไปดูหน้าตาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อออย่างเช่นนะครับ อันนี้นะฮะ drop down list ตัวนี้ อย่างเช่นผู้ยืมนะครับถ้าเป็น drop down list ที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีแค่ชื่อนะครับ first name ได้อย่างเดียว ซึ่ง last name เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันโชว์แค่แค่ชื่อนามสกุลไม่โชว์นะครับ ทีนี้เวลาที่มีคนชื่อซ้ำกันนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเอาชื่อกับนามสกุลมาโชว์ในตัว drop down list ได้ยังไงนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ไปดูกันเลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับ ขั้นแรกก็คือเราจะต้องไปกำหนดในตัวของโมเดลซะก่อนนะครับ ตัวของโมเดลที่เราจะเรียกใช้งานนะครับ โอเคนะฮะสำหรับโมเดลที่เราจะเรียกใช้งาน ตัวนี้ในที่นี้คือโมเดล profile นะครับ ซึ่งมี first name กับ last name นะครับเป็น attribute อยู่ใน database นะครับ โอเค วิธีการก็คือเราก็จะทำการกำหนดนะครับ ตัวแปร private full name ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็นะครับ สร้างฟังก์ชันนะครับ get full name นะครับ แล้วทำการ return First name กับ last name ออกมา โอเคนะครับ อันนี้อยู่ในโมเดลนะครับ ก็ทำแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของ view นะครับ เราก็ทำการสร้าง drop down list ออกมานะครับ ซึ่งเราก็ทำการเเรียก profile model find all นะครับนะฮะเลือก find all นะครับ เสร็จแล้วก็เอา field user ไอ ดี เนี่ย มาใส่เป็น value นะครับ ส่วน full name เนี่ย เอามาใส่เป็นค่าที่เราเห็นนะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวลองดู view source ดูนะครับนะฮะนะนะครับนะครับ value ก็คือ user ไอ ดี นะครับ ส่วนที่เราเห็นเราเราเห็นเนี่ยก็คือชื่อและนามสกุลนะครับ ตรงนี้ครับ full name ตรงนี้นะครับก็แค่นี้ฮะ อันนี้ก็คือ drop down list แบบ multiple attribute นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการทำแอปพลิเคชันให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ก็ติดตาม Programmer Thailand นะครับ ต่อไป ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่สนับสนุนพวกเรานะครับ เราก็จะสรรสร้างสื่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็พบกันต่อในคลิปต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม